นี่ก็คือสายน้ำจากลุ่มแม่น้ำของแม่น้ำสำคัญทั้ง4สายก็คือปิงวังยมนาถผ่านเขื่อนขนาดใหญ่ของประเทศก็คือเขื่อนภูมิพลและเขื่อนสิริกิติ์ไหลมาบรรจบจนกระทั่งผ่านตรงบริเวณที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือเขื่อนเจ้าพระยาซึ่งอยู่ที่จังหวัดชัยนาทนะครับ จากบริเวณเหนือเขื่อนมีถนนบนสันเขื่อนและเมื่อผ่านตรงประตูน้ำช่องระบายทั้งหมดทั้ง16แห่งท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่านี่คือปริมาณน้ำที่ทำการระบายกันออกมาแต่ภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คงจะเห็นความสำคัญในเบื้องต้นแล้วว่าปีนี้น้ำมีปริมาณไม่เพียงพอต่อการบริหารการจัดการโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรที่ทำนาปรังนั่นเองครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่เดินหน้าประเทศไทยเดินหน้าบริหารจัดการน้ำเพื่อเกษตรกรอย่างยั่งยืนนะครับเป็นเวลาถึง 20 ปีนะครับที่กรมชลประทานนั้นไม่ได้ทำเรื่องเพื่อเสนอไปเรียกร้องให้มีการหยุดส่งน้ำเพื่อทำนาปรัง 20 ปีที่ผ่านมาหลายคนอาจนึกไปถึงว่าทำไมถึงเกิดขึ้นได้ในปีนี้และในวันนี้ผมได้มาที่ตรงบริเวณเขื่อนเจ้าพระยาเพื่อที่จะพูดคุยกับทางด้านของอธิบดีกรมชลประทานคุณเลิศวิโรจน์โกวัฒนะนั่นเองครับสวัสดีครับท่านอธิบดีครับ
สวัสดีครับ
ผมว่าผมเริ่มคำถามที่ง่ายที่สุดเลยว่าทำไมจึงมีน้ำไม่เพียงพอต่อการทำนาปรังครับ
น้ำในเขื่อนไม่พอ
น้ำในเขื่อนไม่พอ
ครับ
ครับ
เหตุผล ก็เรื่องแรกก็คือเรื่องของ ปริมาณน้ำในเขื่อนที่มันมีได้ต้นฤดูกาล
ครับ
นะฮะก่อนที่จะฝนตกเนี่ย น้ำมันน้อย
ครับ
นะก็สืบเนื่องมาจากการทำนาปรังเมื่อปีที่แล้ว
อ่าฮะ
นะฮะทำให้น้ำในต้นฤดูกาลเนี่ยมันน้อย
ครับ
นะครับแล้วก็ประกอบกับในฤดูกาลเนี่ยฝนมาน้อยมาก นะฮะมาช้า แล้วก็ตกน้อย
ครับ
แล้วก็หมดเร็ว
อ่าฮะ
นะฮะถ้าจะดูในกราฟเนี่ยนะฮะ
นี่คือแผนที่ที่ชี้เห็นว่าแต่ละภาคใช่ไหมครับ
ครับ ทั้งประเทศเนี่ยฮะตกน้อยกว่าค่าเฉลี่ยถึง 7% นะฮะ
7% ฮะ
ในลุ่มเจ้าพระยาเองเนี่ย ก็มีภาค เหนือกับภาคกลาง
ครับ
ภาคกลางเองเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ใช้น้ำนะฮะท้ายน้ำลงไปเนี่ยนะฮะ
ครับ
น้อยกว่าค่าเฉลี่ยถึง 17%
ลบ 17%
ครับน้อยกว่าค่าเฉลี่ยนะครับในภาคเหนือน้ำที่จะต้องไหลลงอ่างเนี่ย
ครับ
ก็น้อยกว่าถึง 8%
8%
นะฮะ
ครับ
ทำให้ระหว่างการใช้น้ำในช่วงฤดูนาปีเนี่ย เราต้องระบายน้ำจากเขื่อนค่อนข้างจะเยอะ
ครับ
และน้ำที่ลงมาเติมในเขื่อน
อ่าฮะ
ก็น้อยนะฮะ
อีกด้วย
อีกด้วย
เพราะฉะนั้นทั้งกลางทั้งเหนือรวมกันนี้ก็รวมๆ
นะครับ
25% ก็คือน้ำน้อย
ใช่ครับ น้ำน้อย
เพราะฉะนั้นจากตรงน้ำน้อยก็ทำให้เห็นว่าพื้นที่ต่อไปก็คือ บริเวณแผนที่นี้บอกอะไรครับ
อันนี้ก็คือ เป็นแผนที่ที่แสดงให้เห็น สถิติสักครู่เนี่ยนะฮะ
เมื่อสักครู่
สีแดงเนี่ยหมายถึงน้ำตกฝนตกน้อยกว่าค่าเฉลี่ย
ครับ
นะฮะ สีน้ำเงินเนี่ยสูงกว่าค่าเฉลี่ย
ครับ
จะเห็นว่า ทางตอนบนของประเทศเนี่ย
ครับ
พื้นที่ที่ตกน้อยกว่าค่าเฉลี่ยมันเยอะ ที่มากกว่าค่าเฉลี่ยเนี่ยมันก็อยู่ขอบประเทศ
อ๋อ
แล้วโดยเฉพาะยิ่งแถวนี้ก็ไหลลงโขง
ถูกต้อง
แม่น้ำโขง
ครับ
ตรงนี้เองเนี่ยก็ไม่ไหลลงอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ของเรานะครับ
เพราะฉะนั้นจากภาพนี้บอกชัดเจนว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องปริมาณน้ำ
ใช่ครับ
และที่ตกจริงๆก็ไปตกตรงแนวชายแดน
ใช่
ซึ่งประโยชน์ในการที่จะกักเก็บบริหารการจัดการก็ไม่เต็มที่
ไม่เต็มที่น้ำไหลลงแม่น้ำนานาชาติหมด
นานาชาติหมดเลยเพราะฉะนั้นจึงเป็นที่มาของปีนี้และปีที่แล้วทำให้ข้อมูลที่นี้จะบอกชัดเจนว่ามันเกิดอะไรขึ้นระหว่างปีนี้กับปีที่แล้ว
ครับ คือประเทศไทยเรามีอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่อยู่33แห่ง
ครับ
นะฮะอันนี้ก็เป็นแผนที่ที่แสดงให้เห็นที่ตั้งของอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่
ครับ
อันนี้เป็นข้อมูลของปีที่แล้วเมื่อสิ้นฤดูฝน
56 ครับ
นะฮะอันนี้เป็นของสิ้นปีนี้
ครับ
ถ้าจะเห็นเนี่ยอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่เป็นสีแดง ค่อนข้างจะเยอะในปีที่แล้ว
ครับ
ฝนปีที่แล้วค่อนข้างจะดี
ใช่ครับ
นะฮะทำให้อ่างเก็บน้ำเนี่ย มันค่อนข้างจะเต็ม
ถูกครับ
นะฮะสีแดงเนี่ยคือเกิน 80%
โอ้
นะฮะสีน้ำเงินเนี่ยคือเกิน
ครับ
50% สีเขียวเนี่ยเกิน 30 ถึง 50 สีเหลืองเนี่ยน้อยกว่า 30
ครับ
ปีนี้มีสีเหลืองด้วย
เกิดขึ้นแล้วนะครับ
นะครับสีแดงเห็นน้อยมาก
ถูกครับ
นะฮะ ส่วนมากที่จะเห็นก็คือสีน้ำเงินกับสีเขียว
ครับ
ก็คือมีน้ำตั้งแต่ 30 ถึง 80%
เท่านั้นเอง
เท่านั้นเองครับ
ในขณะที่ย้อนกลับไปปี56มีน้ำ 80% ขึ้นไปเกือบทั่วประเทศ
ครับแต่อย่างไรก็ตามปีที่แล้วเนี่ยจะให้สังเกต น้ำในเขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์ก็ไม่มากนัก
ถูกต้องครับ
ก็น้ำไม่ค่อยไหลลงเขื่อนสองเขื่อนนี้
อ่าฮะ
ซึ่งสองเขื่อนนี้ นะฮะเป็น แหล่งน้ำสำคัญน้ำต้นทุนสำหรับลุ่มเจ้าพระยา
ครับ
นะฮะ ปีนี้เช่นกันฮะปีนี้ก็น้อยภูมิพลมีแค่
อ่าฮะ
46%
เปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วนะครับสำหรับปีนี้
นะครับ ใช่ครับ
ครับเพราะฉะนั้นถ้าดูจากข้อมูลทั้ง3กราฟิกที่เราได้นำเสนอท่านผู้ชมไป
ครับ
นี่คือปัญหาจริงๆที่เกิดขึ้นแล้วและต้องช่วยบริหารการจัดการน้ำกันอย่างไรครับ
คือ33แห่งเนี่ย มันมีทั้งหมด14แห่งนะที่น่าจะมีน้ำไม่เพียงพอสำหรับการสนับสนุนการทำนาปรัง
อ่าฮะ
ซึ่ง ในอดีตเนี่ยเราก็มีการสนับสนุนได้เกือบทุกปีนะแต่ก็อาจจะมีอ่างเล็กๆบางอ่างบ้างที่อาจจะสนับสนุนไม่ได้แต่ในระบบใหญ่เนี่ย
ครับ
วันนี้เรามีระบบใหญ่อยู่สองลุ่มน้ำ
ครับ
ก็คือลุ่มเจ้าพระยาแห่งนี้นะฮะ
อ่าฮะ
กับอีกลุ่มหนึ่งก็คือลุ่มแม่กลอง
ครับ
นะฮะอันนี้เป็นการบริหารจัดการโดยใช้ เขื่อนมากกว่า1เขื่อน
อ่าฮะ
เนื่องจากพื้นที่ใหญ่ ลุ่มเจ้าพระยาเนี่ยมีพื้นที่ถึง22จังหวัด
ครับ
รวมกรุงเทพและปริมณฑล
ด้วย
เราใช้น้ำจากอ่าง4อ่างก็คือเขื่อนภูมิพลที่จังหวัดตากเขื่อนสิริกิติ์ที่จังหวัดอุตรดิตถ์
ครับ
เขื่อนแควน้อยบำรุงแดนที่จังหวัดพิษณุโลก
อ่าฮะ
และเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ที่จังหวัดลพบุรี
ครับ
4อ่างเนี่ยบริหารจัดการน้ำเพื่อ22จังหวัด
อือฮึ
นะครับ ส่วนในลุ่มแม่กลองเนี่ย เรามีเขื่อนวชิราลงกรณ์นะที่จังหวัดกาญจนบุรี
ครับ
นะฮะและเขื่อนศรีนครินทร์ที่จังหวัดกาญจนบุรี
อือฮึ
ส่งน้ำให้7จังหวัด
อืม
นะครับสองลุ่มนี้ ปกติไม่เคยนะฮะ
ฮะ
ที่มีปัญหาน้ำน้อยพร้อมกันเนี่ยปีนี้เป็นปีแรกที่มีปัญหาน้ำน้อยพร้อมกัน
อืม นี่คือปีแรกเลยนะฮะ
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็ย้อนกลับไป20 ปี
อืม
นะฮะน้ำน้อยกว่านี้เยอะ
อืม
นะฮะนั่นเป็นครั้งแรกในปี 2537 ที่เรางดการทำนาปรัง
ครับ อืม
ในพื้นที่ลุ่มเจ้าพระยา
ครับ
แล้วจากนั้นมาไม่เคยเลย
อ่าฮะ
นะครับ ก็มาปีนี้เราก็ขอ
อืม งดส่งน้ำอืม
งดส่งน้ำเพื่อการทำนาปรัง
ครับ
นะครับเพราะว่า จริงๆถามว่าน้ำยังมีไหมก็มีอยู่
ครับ
แต่กิจกรรมที่เราต้องให้เนี่ยมันมีความสำคัญมากกว่าการทำนาปรัง
อืม อืม
นะฮะกิจกรรมแรกที่เราต้องให้เลยก็คือน้ำอุปโภคบริโภค
คือ น้ำกินน้ำใช้
ใช่น้ำอุปโภคบริโภคเนี่ย การใช้จากอ่างเนี่ยมันต้องใช้ตลอดปีได้อย่างมั่นคงในพื้นที่ชลประทาน
ถูกครับ อืม
น้ำรักษาระบบนิเวศ
อ่า
นะเช่นการไป ผลักดันน้ำเค็ม
ครับ
ไปไล่น้ำเสีย
ครับ
รักษาสภาพตลิ่งของแม่น้ำลำคลอง
อ่าฮะ
ก็ต้องส่งไป 100% ตลอดปีเหมือนกัน
ครับ
นะฮะ อีกสิ่งหนึ่งที่เราต้องสนับสนุนก็คือเรื่องของการทำนาในฤดูกาล
ในระบบนะฮะ
ในฤดูกาลในระบบ ก็คือ
สองอย่าง
นาที่เราทำเนี่ยก็คือทำในช่วงฤดูฝน
ครับ
เราจะต้องมีน้ำเนี่ยสำรองไว้สำหรับกรณีฝนขาดช่วง
ครับ
และเป็นพื้นที่ทั้งหมด
อืม
ของพื้นที่เกษตรกรรม
ครับ
เราต้องให้เขาได้อย่างมั่นคง
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นส่วนนี้ต้องสำรองไว้เพราะประเทศไทยเราเนี่ย ฝนเนี่ย อาจจะมาไม่ตามฤดูกาล
ถูกต้องครับ
แล้วก็ตกน้อยกว่า ความต้องการ
ใช่ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องมีน้ำในอ่างที่จะ
อืม
สนับสนุนให้การทำนาฤดูกาลได้อย่างมั่นคง
ครับ
แล้วก็ให้ปลูกได้ในระยะเวลาที่ใกล้เคียงกัน
ถูกครับ
เพื่อที่ให้ได้เก็บเกี่ยวก่อนฤดูน้ำหลาก
อ่าฮะ
หรือก่อนฤดูมรสุม
อืม
นะฮะเพราะว่า ถ้าเราปลูกช้าไปเนี่ยก็หมายว่าเราอาจจะเก็บเกี่ยวช้าไป
อืมฮึ ครับ
นะอาจจะทำให้พื้นที่ที่ทำนาเนี่ยเสี่ยง
อืม
นะอาจจะมีน้ำหลากลงมาท่วมเสียหายได้
ครับ อ่าฮะ
หรือมีพายุฝนมาทำให้น้ำท่วมฉับพลันได้
อืมฮึ
พื้นที่นาก็จะเสี่ยงเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
การทำฤดูนาในปกติเนี่ย
อืมฮึ
เป็นสิ่งที่กรมชลประทานให้ความสำคัญ
ครับ
เพราะฉะนั้น น้ำทั้งสามส่วนก็คืออุปโภคบริโภค
อืม
น้ำรักษาระบบนิเวศและน้ำสำรองสำหรับต้นฤดูนาปีเนี่ย
ครับ อ่าฮะ
จะต้องได้เต็มร้อย
ครับ
นะครับ
อืมฮึ
ส่วนที่เหลือ
ก็คือนา
นะน้ำที่เหลือเนี่ย
อ่าฮะ
เราก็จะมาดูว่าเหลือเนี่ยเหลือเท่าไหร่
จัดการยังไง
เหลือถ้าเหลือเนี่ยเราก็จะสนับสนุนการทำพืชฤดูแล้ง
ครับ
ซึ่งปกติมันจะเหลือ
อืมฮึ
นะเหลือ 2-3 พันล้านลูกบาศก์เมตร
อืม
และโดยเฉพาะลุ่มเจ้าพระยาเนี่ยได้ลุ่มแม่กลองมาช่วยอีกพันหนึ่ง
ใช่ครับมา
ก็จะสนับสนุนการทำนาปรังได้จำนวนหนึ่งแต่ยังไงก็ตามไม่เต็มพื้นที่
ครับ อ่าฮะ
นะแต่ปีนี้มันเหลือน้อยมาก นะก็อย่างที่เรียนว่าน้ำในอ่างมันน้อยนะก็ฝนมันก็ตกลงมาน้อยเมื่อสิ้นฤดูฝนเนี่ย
ครับ
น้ำในอ่างเนี่ย4อ่างรวมกันแล้วนี่มี 6,000 กว่าล้านเองซึ่งปกติแล้วมันควรจะมีเกินหมื่น
โอ้โห
นะฮะมันหายไปเยอะหายไปเยอะ
หายไปเยอะ หายไปเยอะ
ตอนนี้มันเหลือแค่ 400 ล้านเนี่ยเราก็มองว่า400
ครับ
ล้านนี่น่าจะไปสนับสนุน
อ่า
พืชที่ใช้น้ำน้อยนะฮะก็ไปสนับสนุนการทำปลูกพืชไร่พืชผัก
ฮะ
นะฮะ
ครับ
ส่วนการทำนาปรังเนี่ยคงไม่มีน้ำสนับสนุน
ครับ
นะครับ
นี่คือเหตุผลที่ปีนี้กรมชลประทานต้องเสนอเรื่องนี้เข้าไปและนับเป็นครั้งแรกในรอบ 20 ปีสำหรับการงดส่งน้ำทำนาปรัง
ใช่ครับ
ครับท่านผู้ชมครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นและพาท่านผู้ชมมาเห็นณสถานที่จริงอย่างนี้รวมถึงข้อมูลทางสถิติให้เป็นเหตุและผลและเป็นความ ข้อมูลที่ถูกต้องและชัดเจนนะครับว่าที่สุดแล้วระบบชลประทานมีความสำคัญกับคนทั้งประเทศแต่การบริหารการจัดการน้ำถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่สุด
สำคัญ
ยิ่งเศรษฐกิจขยายตัวยิ่งมีการปลูกพืชไร่มากเท่าไหร่ฟ้าฝนที่ไม่มาตามฤดูกาลทุกสิ่งทุกอย่างมีความเสี่ยงด้วยกันทั้งนั้นและเกิดขึ้นแล้วสำหรับความเสี่ยงในปีนี้และนี่ก็คือเดินหน้าประเทศไทยกับท่านอธิบดีกรมชลประทานนะครับว่าทำไมปีนี้จึงมีเหตุผลที่จำเป็นและสำคัญในการเรียกร้องและทำให้พี่น้องเกษตรกรชาวนาได้เข้าใจนะครับว่าน้ำขณะนี้ถึงขั้นต้องบริหารจัดการอย่างชนิดที่เข้มข้นกันแล้ว
เข้มข้นครับ
ไม่อย่างนั้นอนาคตลูกหลานและต่อไปเราจะมีการบริหารการจัดการน้ำที่ยากลำบากมากยิ่งขึ้นเราคงไม่อยากเห็นวันที่จะต้องสลับกันใช้น้ำระหว่างคนในเมืองหรือว่าพี่น้องเกษตรกร
วันนี้น้ำต้นทุนเรายังมีเท่าเดิม
ยังมีอยู่เท่าเดิมนะครับ
คนใช้มากขึ้น นะครับ
ฮะ
วันนี้เราก็พยายามในเรื่องของการให้ทุกภาคส่วนใช้น้ำน้อยลง
ครับ
โดยเฉพาะภาคเกษตรกรรม
ครับ
นะในอดีตเราก็ใช้กันอย่างสิ้นเปลือง
ครับ
วันนี้คงต้องถ้าไม่ลดการใช้น้ำก็ต้องเพิ่มพื้นที่เก็บกักน้ำ
ครับ
นะ
นี่แหละครับคือการแก้ไขปัญหาในองค์รวมและแบบระยะยาวนะครับและทั้งหมดนี้คือเดินหน้าประเทศไทยในวันนี้ผมและท่านอธิบดีกรมชลประทานลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ